มี สามปี มีเป็นหลายสิบปีมาแล้ว สมัยผมเล็กน้อยผมจำได้ ผมนี่คนหนึ่งนะครับ ไปนั่งเฝ้าห้างบั้งไฟ บั้งไฟบ้านผม มันแตก ผมก็ต้องลงตม นะครับนั่นคือภาพที่เฮาได้เห็นกันเมื่อสมัยเฮาน้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วอยากจะขอความกรุณาให้พี่น้องที่รักประเพณีวัฒนธรรมงานบุญบั้งไฟของเฮาได้สืบสานประเพณี ไปในทิศทางที่สวยงามนะครับผมก็อย่างนี้ก็คงจะเข้าใจกันเนาะครับ เรื่องการพนัน เรื่องการจำหน่ายสุราขออนุญาตนะครับพี่น้องขอความร่วมมือขอความอนุเคราะห์พอดีเป็นงานบุญครับ เอาที่คิดว่ามันสมเหตุสมผลสมน้ำสมเนื้อนะครับอย่าเหตุให้บ้านเฮาเสียซื่อนะครับที่ต้องมาเว้ามาเว้ากันด้วยว่าเป็นห่วงชื่อเสียงอำเภอราศีสไลด์เฮาเป็นห่วงจังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับก็เลยขอโอกาสท่านนายอำเภอท่านอาจารย์บงศรีได้มาเว้านำนะครับเมื่อนี้ก็คงบ่มีแนวอื่นครับพอบั้งไฟก็ ตั้งลำไว้แล้วนะครับคาดว่าอาจจะทำคะแนนสูงขึ้นไปอีกบ้องหนึ่งนะครับก็ขอให้พี่น้องเที่ยวงานบุญบั้งไฟราศีสไลด์ด้วยความ สนุกสนาน ด้วยความชื่นมื่นกลับสู่บ้านของท่านโดยปลอดภัยทุกท่านนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรราศีสไลด์นะครับอากาศขอขอบคุณท่านนายอำเภอราศีสไลด์ท่านประหลัดหอมกินอาจารย์พงศรีเสียเจงนะครับประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอราศีสไลด์นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในอำเภอรา นะครับประชาสัมพันธ์ข่าวบริการนายเหลือวรรณวงศ์นะครับนายเหลือวรรณวงศ์มาพบญาติที่หน้ากองอำนวยการ ด่วนนะครับนะนายเหลือวรรณวงศ์
สำหรับบังต่อไปครับบังต่อไปที่งานของอบตสมปอย หลังจากนั้นเทศบาลตำบลเมืองคง ติดตามด้วยอบตหนองหมี อบตเมืองแค้นอบตหนองแค่ ดิ่งสังทองตามลำดับไป ขอบคุณท่านนายอำเภอราศีสไล ขอบคุณท่าน ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอราศีสไลท่านอาจารย์พงศรีเสเจง ขอบคุณท่านผู้กำกับการขอบคุณในโอกาสนี้ครับท่านสภราศีสไลสายสืบ ใช้บริการที่งานของสุริโยไทย จอมลำดาบพิฆาตจาก บ้านเมืองหมอกตำบลสมปอยอำเภอราศีสไลจังหวัดหนองบัวลำพู
ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ
แต่งให้ดีแต่งให้งาม ครับพี่น้อง.